สิบ อันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิบ อันดับ Ultimate Countdown ช่องที่จะพาคุณไปพบกับลิสต์สุดพิเศษ ที่ทั้งสนุก ตื่นเต้น และเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นอันดับสุดแปลก ความสามารถ หรือเรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึง เราคัดสรรมาให้คุณแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปสุดปังจากเรา มาเริ่มนับถอยหลังความมันไปด้วยกันเลย
สิบ ซุปเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลจากจักรวาล DC และ Marvel ในโลกของการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่จาก DC และ Marvel ความยิ่งใหญ่ของซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ได้วัดเพียงแค่พลังหรือความสามารถเหนือมนุษย์ แต่ยังรวมถึงอิทธิพลต่อวัฒนธรรมป๊อป ความลึกซึ้งของตัวละคร ความสำคัญในเรื่องราว และการเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความกล้าหาญและการเสียสละ การจัดอันดับซุปเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเป็นงานที่ท้าทาย เพราะแต่ละตัวละครมีจุดเด่นและแฟนคลับในแบบของตัวเอง บทความนี้พิจารณาจากความสำเร็จในคอมิก ภาพยนตร์ และสื่ออื่น ๆ อิทธิพลต่อแฟน ๆ ทั่วโลก และข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น การจัดอันดับของ ซี บี อาร์ ไอ จี เอ็น Screen Rant และความเห็นจากชุมชนแฟน ๆ บน Reddit และ X รวมถึงการวิเคราะห์ตัวละครจากมุมมองประวัติศาสตร์ และผลกระทบต่อวงการซุปเปอร์ฮีโร่ เราจะเริ่มจากอันดับ สิบ และไล่ไปจนถึงอันดับ หนึ่ง ซึ่งคือซุปเปอร์ฮีโร่ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นที่สุดในประวัติศาสตร์ อันดับ สิบ ทอ ทอ เทพเจ้าแห่งสายฟ้าจากแอสการ์ด เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังและมีเสน่ห์ที่สุดในจักรวาลมาเวล สร้างสรรค์โดยสแตนลี แจ็คเคอร์บี้ และแลร์รี่ ลีเบอร์ ในปี หนึ่งเก้าหกสอง ทอปรากฏตัวครั้งแรกใน Journey into Mystery Hashtag แปดสิบสาม ในฐานะเจ้าชายแห่งแอสการ์ดที่ถูกส่งมาเรียนรู้ความถ่อมตัวบนโลกในร่างของดรโดนัลด์เบลก ด้วยค้อนโยเนียและต่อมาคือ Stormbreaker ทอควบคุมพลังแห่งสายฟ้า และมีความแข็งแกร่งระดับเทพเจ้า เขาเป็นสมาชิกหลักของทีม Avengers และมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์คอมิกครั้งยิ่งใหญ่ เช่น The Infinity Gauntlet และ Fear Everything ความยิ่งใหญ่ของทอไม่ได้อยู่แค่พลัง แต่ยังรวมถึงพัฒนาการของตัวละคร จากเจ้าชายหนุ่มที่เย่อหยิ่งในคอมิกยุคแรก ๆ สู่ผู้นำที่เสียสละ และปกป้องทั้งแอสการ์ดและโลก เรื่องราวอย่าง Ragnarok โดย Walt Simonson และ The Mighty Thor โดยเจสัน อารอน แสดงให้เห็นมิติของทอที่ต้องเผชิญกับความสูญเสีย และการค้นหาคุณค่าในตัวเอง ในจักรวาลภาพยนตร์ Marvel เอ็ม ซี ยู การแสดงของคริส เฮมสเวิร์ธทำให้ทอร์กลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆ ชื่นชอบ โดยเฉพาะใน Thor Ragnarok และ Avengers Infinity War ซึ่งผสมผสานความกล้าหาญ อารมณ์ขัน และความเปราะบางทางอารมณ์ ฐานแฟนคลับทั่วโลกและบทบาทในฐานะของสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำทำให้ทอร์คู่ควรกับอันดับนี้ อันดับที่ เก้า Iron Man โทนี่ สตาร์ค หรือ Iron Man สร้างสรรค์โดยสแตนลีย์ แลร์รี่ ลีเบอร์ ดอนเฮก และแจ็ค เคอร์บี ใน Tales of Suspense หนึ่งเก้าหกสาม เป็นตัวอย่างของซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่ใช้สติปัญญาและความมุ่งมั่นในการสร้างชุดเกราะ ที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด โทนี่เริ่มต้นจากมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัท Stark Industry ผู้ผลิตอาวุธ แต่หลังจากถูกจับตัวในสงครามและได้รับบาดเจ็บ เขาสร้างชุดเกราะเพื่อเอาชีวิตรอดและเปลี่ยนตัวเองให้เป็นฮีโร่ Iron Man เป็นหัวใจของทีม Avengers ใน เอ็ม ซี ยู โดยเฉพาะการแสดงของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ที่ทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเฉลียวฉลาด ความเสียสละ และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรื่องราวใน comics เช่น Demon in a Bottle ที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้กับปัญหาการติดเหล้า และ Civil War ที่โทนี่ต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมทีมอย่างกัปตันอเมริกา แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของตัวละครที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง อิทธิพลของ Iron Man ใน เอ็ม ซี ยู โดยเฉพาะการเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลภาพยนตร์ใน Iron Man สองพันแปด ทำให้เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีผลกระทบมากที่สุดต่อวัฒนธรรมป๊อป ฐานแฟนคลับทั่วโลกและการเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความกล้าหาญทำให้ Iron Man อยู่ในอันดับนี้
อันดับที่ แปด The Flash Flash หรือ Barry Allen เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังความเร็วเหนือแสง สร้างสรรค์โดยโรเบิร์ต คาร์นิเกอร์ จอห์น บรูม และคาร์ไมน์ อินฟันติโนใน Showcase เขาคือหนึ่งในสมาชิกหลักของ Justice League และเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และความเสียสละในจักรวาล ดี ซี แบร์รี่ได้รับพลังจากอุบัติเหตุในห้องทดลอง ที่ทำให้เขาเชื่อมต่อกับ Speed Force ซึ่งทำให้เขาวิ่งได้เร็วกว่าแสง และสามารถย้อนเวลาได้ เรื่องราวอย่าง Flashpoint แสดงให้เห็นถึงผลกระทบของการตัดสินใจของ Flash ที่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงทั้งหมดของจักรวาล ดี ซี นอกจากแบร์รี่แล้ว ตัวละครอย่าง Wally West ซึ่งรับบท Flash ในช่วงหลัง ก็มีบทบาทสำคัญใน comic ยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ความนิยมของ Flash ยังมาจากการปรากฏตัวในสื่อต่างๆ เช่น ซีรีส์ The Flash ของ ซี ดับเบิลยู ที่นำเสนอตัวละครนี้ในมุมมองที่สนุกสนานและเข้าถึงได้ง่าย Flash เป็นตัวแทนของความเร็วและความกล้าหาญ และความสามารถของเขาในการยอมเสียสละเพื่อผู้อื่น เช่น การตายใน Crisis on Infinite Earths ทำให้เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ อิทธิพลของ Flash ในฐานะตัวละครที่เชื่อมโยงมัลติเวิร์สของ DC และความนิยมในสื่อต่างๆ ทำให้เขาคู่ควรกับอันดับนี้
อันดับที่ เจ็ด Wonder Woman Wonder Woman หรือ Diana แห่ง Themyscira สร้างสรรค์โดยวิลเลียมโมลตัน มาสตันใน All Star Comics เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังสตรีและความยุติธรรม เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งแอมะซอนที่มีพลังจากเทพเจ้า ด้วยสายรัดแห่งความจริง โล่ และดาบ Wonder Woman คือหนึ่งในสมาชิกหลักของ Justice League และเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่ง ความเมตตา และความยุติธรรม เรื่องราวของเธอใน comics เช่น Wonder Woman โดยจอร์จเปเรส และ The Hikataya แสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างนักรบและนักการทูต ใน เอ็ม ซี ยู การแสดงของเกากระดอตใน Wonder Woman สองพันสิบเจ็ด และ Justice League ทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเสริมพลังให้ผู้หญิงทั่วโลก Wonder Woman ไม่เพียงต่อสู้กับวายร้ายอย่าง Ares หรือ Cheetah แต่ยังเป็นตัวแทนของความหวังและความเท่าเทียม อิทธิพลของเธอในฐานะซุปเปอร์ฮีโร่หญิงคนแรกที่โด่งดัง และการเป็นสัญลักษณ์ของสตรีนิยมทำให้เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันดับที่ หก The Hulk Hulk หรือ ด็อกเตอร์ Bruce Banner สร้างสรรค์โดย Stan Lee และ Jack Kirby ใน The Incredible Hulk เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เกิดจากรังสีแกมมาทำให้เขากลายร่างเป็นยักษ์เขียวที่มีพลังมหาศาลเมื่อโกรธ Hulk เป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนด้วยการต่อสู้ภายในจิตใจระหว่างบรูซผู้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการควบคุมตัวเอง และ Hulk ที่เป็นตัวแทนของความโกรธและพลังดิบ เรื่องราวใน comic อย่าง Planet Hulk และ World War Hulk แสดงให้เห็นหนึ่งมิติของ Hulk ที่ไม่เพียงเป็นนักรบ แต่ยังเป็นผู้นำและผู้ถูกเนรเทศ ใน M C U การแสดงของ Mark Ruffalo นำเสนอ Hulk ในมุมที่ทั้งแข็งแกร่งและเปราะบาง โดยเฉพาะใน Avengers Endgame ที่เขาเป็น Smart Hulk ซึ่งผสมประสานความฉลาดของ Bruce และพลังของ Hulk Hulk เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับด้านมืดในตัวเอง และความนิยมของเขาในสื่อต่างๆ รวมถึงเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของ Avengers ทำให้เขาคู่ควรกับอันดับนี้ อันดับที่ ห้า กัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกา หรือสตีฟ โรเจอร์ส สร้างสรรค์โดยโจไซมอน และแจ็คเคอร์บี้ใน Captain America Comics เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและอุดมคติของอเมริกา เขาได้รับพลังจากเซรั่ม Super Soldiers ทำให้มีร่างกายที่แข็งแกร่งเกินมนุษย์ และใช้โล่ไวเบรเนียมเป็นอาวุธหลัก สตีฟเป็นผู้นำของ Avengers และเป็นตัวแทนของความถูกต้องและการเสียสละ เรื่องราวอย่าง Civil War และ Winter Soldier แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งภายในของสตีฟเมื่อต้องเผชิญหน้ากับระบบที่ขัดแย้งกับอุดมคติของเขา ใน M C U การแสดงของคริส อีแวนส์ทำให้กัปตันอเมริกา กลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆ รักมากที่สุด โดยเฉพาะฉากใน Avengers Endgame ที่เขายกค้อนโยเลเนีย อิทธิพลของกัปตันอเมริกาในฐานะสัญลักษณ์ของความยุติธรรมและความเป็นผู้นำทำให้เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ อันดับที่ สี่ Doctor Strange Doctor Strange หรือ Stephen Strange สร้างสรรค์โดย Stan Lee และ Steve Ditko ใน Strange Tales เป็นจอมเวทสูงสุดหรือ Sorcerer Supreme ที่ปกป้องโลกจากภัยคุกคามมิติอื่น ๆ ด้วยเวทมนต์และสติปัญญา เขาเริ่มต้นจากศัลยแพทย์ที่เย่อหยิ่ง แต่หลังจากอุบัติเหตุที่ทำให้เขาเสียความสามารถในการผ่าตัด เขาได้ฝึกฝนวิชาเวทมนต์จาก Ancient One เรื่องราวใน comic อย่าง Doctor Strange The Oath และ Infinity Gauntlet แสดงให้เห็นถึงบทบาทของเขาในการปกป้อง Multiverse ใน M C U การแสดงของ Benedict Cumberbatch ใน Doctor Strange และ Avengers Infinity War ทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่สำคัญที่สุดของ Marvel อิทธิพลของ Doctor Strange ในฐานะผู้พิทักษ์มิติ และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเรื่องราวใน Multiverse ทำให้เขาคู่ควรกับอันดับนี้ อันดับที่ สาม Spider-Man Spider-Man หรือ Peter Parker สร้างสรรค์โดย Stan Lee และ Steve Ditko ใน Amazing Fantasy เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นที่รักมากที่สุดในโลก เขาได้รับพลังจากแมงมุมกัมมันตภาพรังสีทำให้มีพลังเหนือมนุษย์ ความว่องไวและสัญชาตญาณแมงมุม ปีเตอร์เป็นตัวแทนของวัยรุ่นทั่วไปที่ต้องรับมือกับปัญหาชีวิตประจำวัน เช่น การเงิน ความรัก และครอบครัว พร้อมกับเป็นฮีโร่ หลักปรัชญา พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง ทำให้สไปเดอร์แมนเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละ เรื่องราวใน comic อย่าง The Night Gwen Stacy Died และ Spider-Man Blue แสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความเป็นมนุษย์ของเขา ใน M C U การแสดงของทอม ฮอลแลนด์ทำให้สไปเดอร์แมนกลายเป็นตัวละครที่เข้าถึงได้ง่ายและเป็นที่รัก อิทธิพลของสไปเดอร์แมนในฐานะฮีโร่ที่ทุกคนสัมผัสได้ และความนิยมทั่วโลกทำให้เขาอยู่ในอันดับนี้ อันดับที่ สอง Batman Batman หรือ Bruce Wayne สร้างสรรค์โดย Bob Kane และ Bill Finger ใน Detective Comics เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่ใช้สติปัญญา การฝึกฝนและทรัพยากรในการต่อสู้กับอาชญากรรมในก็อตแธมซิตี้ หลังจากสูญเสียพ่อแม่จากเหตุการณ์ปล้น แบทแมนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมและความกลัวสำหรับอาชญากร เรื่องราวใน comic อย่าง The Dark Knight Returns โดย Frank Miller และ Batman Year One แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของตัวละครที่ต่อสู้กับความเจ็บปวดส่วนตัว และความมืดในจิตใจ ในภาพยนตร์ แบทแมนถูกนำเสนอในหลายรูปแบบตั้งแต่การแสดงของคริสเตียนเบลใน The Dark Knight Trilogy ไปจนถึงโรเบิร์ตแพตตินสันใน The Batman สองพัน ยี่สิบสอง อิทธิพลของแบทแมนในฐานะนักสืบ นักรบ และสัญลักษณ์ของความหวังในเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายทำให้เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันดับที่ หนึ่ง ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน หรือคาร์เอล ชื่อบนโลกคือคลาร์กเคนต์ สร้างสรรค์โดยเจอร์รี่ซีเกลและโจ ชัสเตอร์ ใน Action Comics เป็นซูเปอร์ฮีโร่คนแรกของโลก และเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความดีงาม เขาคือมนุษย์ต่างดาวจากดาวคริปตอน ที่มีพลังเหนือมนุษย์ เช่น การบิน ความแข็งแกร่ง และสายตาความร้อน ซูเปอร์แมนเป็นสมาชิกหลักของ Justice League และเป็นตัวแทนของอุดมคติที่สมบูรณ์แบบ เรื่องราวใน comics อย่าง All Star Superman และ Kingdom Come แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของเขา แม้ว่าเขาจะมีพลังระดับเทพเจ้า ในภาพยนตร์ การแสดงของคริสโตเฟอร์ รีฟใน Superman หนึ่งเก้าเจ็ดแปด และเฮนรี่ แควิลใน ดี ซี อี ยู ทำให้ซูเปอร์แมนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่ยั่งยืน อิทธิพลของซูเปอร์แมนในฐานะผู้กำหนดนิยามของซูเปอร์ฮีโร่และการเป็นสัญลักษณ์ของความดีงามที่ไม่มีวันจางหายทำให้เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตจากเราเลยนะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าอยากให้เราทำอันดับอะไรต่อไป หรือมีไอเดียเจ๋งๆมาแชร์กันได้เสมอ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ